ดูหน้าพี่เขาสิ โยโย <laughs> โยโยโยกำลังสะกดเลยกับแบบรอ เลิกงามยามดี <laughs> เขาเล่นสนุกอ่ะชอบชอบชอบแบบว่าเสียงฟันมันแบบชิงชิงชิง เอาน้องชีชีมากดแก้เคล็ดเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องคนนี้ เมื่อกี้ก่อนที่คิดว่าจะมากด stream ก็คือ ลงไปซื้อชานมสักหน่อย แล้วก็นี่แหละ น่าจะได้นะ คิดว่า โอเคกดออกไปทีละ8ก่อน เอ๊ะ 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 เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่จริงเลยโอ๊ยใจดีเลย นี่คือทีละครั้งสุดท้ายนะ ที่สองที่สี่ที่ห้าที่ครั้งสุดท้ายของหนึ่ง เกมเกลือ เกลือจริง นี่แหละ เงินทั้งหมด ที่สะสมมา สาธุ ชานมอีกสักอึก โอ๊ย โอ๊ย เลขที่ออก เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยสู้โคตร กรี๊ดดีใจอยู่นะ เมื่อกี้เพิ่งบ่นไปว่าเล่นซูโคสแล้วสนุกดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กำลังใจเริ่มมา หรือเปล่า วันนี้มาเร็วจัง วันนี้มาเร็วเพราะว่ามากดกาชาแป๊บเดียว โอ้ยเสียงหลิง เออ สีทอง สมมติว่าถ้าออกมาเป็นพี่อายาโตะถือดาบใหญ่แล้วก็มีไฟลุกล่ะทำยังไงหรือว่าจะเป็นพี่อายาโตะตัวจิ๋ว <laughs> ใจไม่ดีแล้ว <laughs> เชื่อมา อุ้ยเดี๋ยวข้างห้องนะ ฮะ โอ้ ลง กรี๊ด สบายใจแล้วใช่ อาวุธดีกว่าไม่คือเอาซื้อดาบ BP รอแล้วไงก็เลยแบบ นี่ตู้อาวุธหรือเปล่า นี่ตู้อาวุธหรือเปล่า